กองทัพบกสร้างบ้านเพื่อผู้ยากไร้ ถวายเป็นพระราชกุศล ในหลวงรัชกาลที่ 9 มทบ28 ติดตามความคืบหน้าการสร้างบ้านผู้ยากไร้จังหวัดเลย เมื่อ 12 ตุลาคม 2564 มณฑลทหารบกที่ 28 โดยพลตรีสุระ สินโสภา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างบ้านผู้ยากไร้ ตามโครงการกองทัพบกสร้างบ้านเพื่อผู้ยากไร้ ถวายเป็นพระราชกุศล ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในรายของนางกัลยาณี ทันแสน บ้านเลขที่ 43 บ้านหนองน้ำใส หมู่ 5 ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย โดยมีพันเอกสมหมาย บุษบา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 ในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลย ผู้นำท้องที่ และอาสาสมัครกิจการพลเรือน ร่วมลงพื้นที่ โดยสร้างความปลื้มปิติดีใจแก่ผู้ยากไร้เป็นอย่างมาก ที่จะได้มีบ้านพักอาศัยที่มีความปลอดภัย มั่นคง และแข็งแรง
คำว่าให้ไม่สิ้นสุด มนุษย์ทุกคนทำได้